สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ประมูลมอเตอร์ไซค์รวมกันกว่า ห้าร้อย คัน ครั้งแรกเลยนะลูกค้าที่สยามอินเตอร์การประมูลสำนักงานกาญจนาภิเษกบอกได้เลยว่ามอเตอร์ไซค์คัดมาแล้ว อะไรที่หาไม่เจอร้านไหน มาเจอร้านนี้ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูว่ารถที่มีที่นี่ ราคาสภาพรุ่นน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยลูกค้า ไป มาดูที่คันแรกเลยลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพแบบนี้เลยขายแค่หลักพัน Honda Click ปี สิบห้า คันนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปิดอยู่ ห้าพัน บอกได้เลยว่าสภาพดูดีแต่เบาะเหมือนมีรอยมดกัด เดี๋ยวไปดูคันต่อไปว่าจะเป็นรถอะไรไป คันเมื่อกี้ปี สิบห้า อันนี้เพิ่มมาอีก สิบ ปี Honda Click เป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบห้า เปิดเพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ไม่รู้ว่าทำไมมันถูกขนาดนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันดีกว่าลูกค้า ไป ลูกค้าครับ วันนี้เรามาขายแบบลูกคู่ Honda เอ ดี วี คันนี้มี สอง คันจอดอยู่ข้างกันเลย คือปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้านะ โดยคันปี ยี่สิบ เนี่ยขายอยู่ที่ สามหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ราคามันแปลกๆ แต่ที่แน่ๆคือสภาพอย่างที่เห็นน่าจะมีชนมีล้มมาแน่นอน สองคันนี้ขายแบบนี้เลย ใครที่ตามหาอยู่โดยเฉพาะตัว เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ หายากแล้ว ลองมาดูวันที่ สิบเก้า นี้ได้นะจ๊ะ ลูกค้านี่คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โฉมปาวานปี สิบหก คันนี้ใบ สี่หมื่น เปิด หนึ่งหมื่นสี่พัน สภาพแบบนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ราคานี้ลูกค้า มันจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หกพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน คันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ราคาตามสภาพลูกค้า ใครที่ตามหาเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โฉมวาน งบเท่าไหร่ ลองมาดูที่ เอส เอ วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ลูกค้า Honda พี ซี เอ็กซ์ ที่สำนักงานกาญจนาภิเษกลูกค้าเห็นไหมมีเพียบเลยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คัน แต่ที่ถูกสุดของไฟล์นี้นะครับ เปิด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สิบเจ็ด ลูกค้าบอกได้เลยว่าราคาน่าสนใจตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ก็มีมาหาเลยมีงบเท่าไหร่จัดมา คันสุดท้ายในวันนี้ Honda Wave เอ ที เปิด ห้าพัน บาท ปี สองพันสิบ ลูกค้าหายากเกิดมาไม่เคยเห็นบนถนนเลย บอกได้เลยว่าคันนี้ใครตามหาอยู่ มาจัดจัดจัดเลยครับที่ เอส เอ สำนักงานกาญจนาภิเษก ห้าพัน บาทเท่านั้น และนี่คือรถทั้งหมดที่จะประมูลในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ เอส เอ สำนักงานกาญจนาภิเษกลูกค้าดูเยอะขนาดไหน ใครที่สนใจประมูลรถราคาถูกมาเลยลูกค้า สิบเก้า และ สิบห้า ธันวาคมนี้ เอส เอ กาญจนาภิเษกสนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือกดติดตามสยามอินเตอร์การประมูลลูกค้าง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
คิดจะซื้อรถมือสองนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้แหล่งต้นน้ำประมูลรถทุกประเภททุกสภาพทุกราคาที่คุณมองหาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเริ่มต้นหลักพันรถยนต์เก๋งกระบะทุกราคาที่ถามหาและรถสิบล้อหางพ่วงหัวลากหรือรถบัสเน้นนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมหาศาลการันตียอดขายกว่าหมื่นๆคันต่อปีมีสาขาทั่วประเทศประมูลง่ายๆทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์มองหารถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องไปที่ไหนไกลสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 อย่าลืมโทรนะ